ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็อากาศดีอากาศครึมๆแต่เช้าเลยจ้า ช่วงนี้ก็ตื่นเต้นดีใจจ้าที่สิได้ผู้นำคนใหม่เนาะจ้าบ่ค่อยมีกะจิตกะใจสิถ่ายคลิปปานใดจ้า เปิดไปไสก็มีแต่ข่าวการเมืองจ้าลุ้นไปนำเพิ่น พอดีมื้อวานนี้พ่อเอาหน่อไม้มาให้จ้า เลาไปทุ่งนาได้หน่อไม้มาสามหน่อ มื้อนี้แจนสิหมกจ้า หมกหมูใส่หน่อไม้เนาะจ้า จะเป็นหน่อไม้สด หมกใส่ข้าวเบียร์เหนียวๆหอมๆใส่ตะไคร้ใส่พริก ใส่หอมแดงตำให้มันเข้ากันจ้า หมกหน่อไม้นี่ต้องหมกใส่หมูสามชั้นเนาะจ้า ให้มันมันๆจักหน่อย มันจั่งสิแซ่บเนาะจ้า คั้นน้ำยานางใส่ข้นๆบอกได้เลยจ้า เมนูนี้แซ่บคักแซ่บหลายจ้า หมูก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำจ้า ผู้ใดมักตอนใหญ่ก็หั่นใหญ่ๆไปเลยจ้า ผู้ใดมักตอนน้อยก็หั่นน้อยๆ ช่วงนี้ฝนตกจ้า อยู่ทุ่งนาก็มีเห็ดแทดเห็ดทาเนาะจ้า ทางบ้านเอิ้นเห็ดแทดเห็ดทา ทางอื่นแจนก็บ่รู้ว่าเอิ้นเห็ดอิหยังเนาะจ้า ยามมื้อเช้าก็พากันไปเก็บ ได้มาก็เอามาหมกจั่งซี้ล่ะจ้า หมกปิ้งใส่ใบตองหอมๆ หลานสาวนี่มักคักเลยจ้า หมกเห็ดแทดเห็ดทา มื้อนี้แจนสิหมกใส่หน่อไม้สดจ้า หน่อไม้แจนก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆจักหน่อยเนาะจ้า มันเป็นหน่อไม้สด แจนก็สิใส่เครื่องที่ตำลงไปจ้า ปรุงเครื่องด้วยผงวิเศษ ใส่รสดี ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยจ้า จากนั้นก็คนๆๆให้เข้ากันจ้า ถ้าจางแจนก็เติมน้ำปลาอีกจักหน่อยจ้า ผักที่ใส่ก็มีผักอีตู่เนาะจ้า เมนูหมกทางอีสานนี่ขาดบ่ได้ก็คือผักอีตู่จ้า คนๆๆให้เข้ากัน ขนาดบ่ทันได้สุกก็หอมเลยจ้า หอมคักเลย มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าบ่มีเตาแก๊สบ่อยู่บ้านคือเห็นแต่ใช้เตาฟืน บ่มีจ้า อยู่บ้านแจนมีแต่เตาฟืนเนาะจ้า ใช้แต่ฟืนแต่ถ่านเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้า เตาแก๊สบ่มีจ้า เพราะว่ามันเปลืองเนาะจ้า ค่าแก๊สแต่ละเดือนก็แพงเนาะจ้า เพราะว่าอีสานบ้านเราเทิงนึ่งข้าวเทิงเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมันก็เปลืองแก๊สเนาะจ้า นึ่งข้าวทางอีสานนี่สินึ่งหลาย นึ่งเทื่อละหลายจ้า เทื่อละเต็มหวดเลย ถ้าเราใช้แก๊สนึ่งข้าวนี่แจนว่ามันต้องเปลืองคักแน่เลยจ้า เพราะว่าคนอีสานสินึ่งข้าวเทิงตอนเช้าตอนแลงเนาะจ้า บวกกับอยู่ทางบ้านก็ฟืนหลายเนาะจ้า ไม้ก็ไปหาตัดเอาอยู่ทุ่งนา บ่ได้ซื้อจ้า แค่ขยันไปหาเอาอยู่ทุ่งนาซื่อๆก็ได้จ้าฟืน ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วแจนก็สิเอามาห่อใส่ใบตองคือเก่าจ้า จากนั้นก็เอาไปนึ่งเนาะจ้า แจนก็ใช้เวลานึ่งประมาณสามสิบนาทีเนาะจ้า ไฟก็อย่าให้ขาด เราต้องคอยสุกไฟเติมไฟอยู่ตลอดเวลาจ้า ถ้าใช้เตาฟืนเราสิห่างบ่ได้เนาะจ้า หมกหมูใส่หน่อไม้สดเราก็สุกแล้วจ้า บอกได้เลยจ้าว่าหอมคัก เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้า มาคุยหมกหมูนำกันจ้า ใส่ข้าวเบียร์ยามเวลาคุยเหนียวตุ้ยตุ้ยนี่บอกได้เลยจ้าว่าแซ่บคักแซ่บแฮง มื้อนี้ก็กินข้าวกับเฒ่าพ่อกับน้องสาวจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวเช้านำกันจ้า มีทั้งขัวจิ้งหรีดจ้า จิ้งหรีดที่แจนไปหาไต่มาช่วงร้อนร้อนบ่หั้นนี่ล่ะจ้า แจนก็แช่ฟรีซไว้เนาะจ้า ยามนั้นแจนก็ออกมาคั่วกิน มันก็ยังแซ่บคือเก่าจ้า ไข่เต็มท้องคือเก่า แจนก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้ากราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามจ้า ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
มันห้องแห้งมันได้ยินเสียงมันแล่นมา